สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้องทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธที่ 7 มกราคม 2569 กันเจ้า ช่วงนี้ลมหนาวก็ยังพัดมาแอวภาคเหนืออยู่ ตอนเช้าๆป้อแม่ปี้น้องยังได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย บางพื้นที่ก็แอบหนาวอยู่หน่อย วันนี้อากาศบ้านเฮาจะเป็นจะใดก็มาติดตามกันเด้อเจ้า สภาพอากาศในเช้านี้บริเวณภาคเหนือก็มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนบริเวณยอดดอยก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยยอดดอยเจ้านี้วัดได้ 2 องศาเซลเซียสที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเราก็มาดูลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้กันเนอะเจ้า ภาคเหนือก็มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิก็จะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสเจ้า ก็เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเจ้า ต่อไปเนี่ยเราก็มาดูคาดหมายลักษณะอากาศของวันนี้กันเจ้า ต่อไปเรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศวันนี้กันเนอะเจ้า ภาคเหนือตอนบนเนี่ยอากาศก็จะเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11-14 องศาเซลเซียสเจ้า ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26-29 องศาเซลเซียสเจ้าสำหรับยอดดอยก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและก็มีน้ำค้างแข็งบางแห่งเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2-8 องศาเซลเซียสแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าสำหรับภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-17 องศาเซลเซียสเจ้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียสเจ้า สำหรับยอดดอยอากาศก็จะหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 7-14 องศาเซลเซียส แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิก็จะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเก่า เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงกับตัวเนื้อเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 053-277-919 หรือจะติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกันได้ด้วยเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน